ช่วง How to
ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ วันนี้ Fresh มีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ คุณแม่บ้านที่นั่งชมอยู่ต้องหันมาเลยนะคะ ช่วงนี้ห้ามพลาดจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย Fresh มีทริคแล้วก็ทริปมาฝากคุณผู้ชม โดยเฉพาะในเรื่องของความงามค่ะ วันนี้จะเป็นเทคนิคในการแต่งตาให้สวยค่ะทำได้ที่บ้านง่ายๆ ไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ออนจาก Beauty Hunter นะคะ วันนี้ออนจะมาสอนแต่งหน้าแบบคลินิกนะคะ ลุคแรกที่ออนจะมาสอนวันนี้ค่ะ จะเป็นลุคใสแบบธรรมชาติอะค่ะ ก็คือเราจะเน้นตาที่แบบใสๆธรรมชาติสีนุดๆอะค่ะ ออนก็เลยจะทาแค่สีเดียวนะคะ ออนจะเริ่มจากที่เบ้าตาก่อนนะคะ ออนเป็นคนตาชั้นเดียว การที่เราจะเริ่มจากเบ้าตาจะทำให้ เราจะเน้นตาทำให้ตาดูธรรมชาติ แล้วก็จะไม่ดูเน้นจนเกินไปเหมือนแต่งหน้าจัดอะค่ะ ออนก็จะทาสีออกจะนุดๆหน่อยอะนะคะ ที่ทั่วๆตาแบบนี้ค่ะ ขั้นที่2นะคะ ออนจะมาทามาสคาร่าค่ะ จะทำให้ขนตาเรางอนยาวมากขึ้น ซึ่งมาสคาร่าเนี่ยมันสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ ทำให้ขนตาเรางอนยาว แล้วมันทำให้ดูน่ามองมากขึ้นนะคะ ขั้นสุดท้ายของการที่จะทำให้ตาสวยนะคะ ก็คือการใช้ อายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์ก็คือสำคัญสำหรับออนมากๆเลย เพราะว่าออนใช้ทุกวันเลยค่ะ การที่จะทาอายไลเนอร์ให้ในลุคที่มัน สวยใสแบบธรรมชาติอะออนจะทาแบบชิดขนตามากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตวัดนะคะ ก็คือทาชิดขนตาตามปกติแบบมันจะดูออกมาเป็นธรรมชาติอะค่ะ ค่ะออนก็จะมาสอนในลุคที่2อะนะคะ ในการแต่งตาที่ทำให้เข้มขึ้นมานิดนึงสำหรับวันที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นไปงานนะคะ ออนจะใช้เฉดอายแชโดว์ที่มันเฉดสีเข้มกว่าปกตินิดนึง อย่างที่เราใช้ตอนแรกอย่างที่ออนสอนเพื่อนๆใช้ก็คือออนจะใช้เป็นสีนูดใช่ไหมคะ และสีอันนี้ที่ออนจะใช้ก็คือเป็นเฉดสีที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ออนจะเน้นตรงที่เบ้าตาของออน แต่ออนจะเน้นตรงขอบฐานขนตาเนี่ยค่ะ ให้มันเข้มแล้วค่อยๆฟุ้งขึ้นไปด้านบนนะคะ เราก็จะได้ลุคที่มั่นใจมากขึ้น และเข้มอีกนิดนึง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เราจะไปปาร์ตี้หรือไปงานตอนกลางคืนนะคะ ลุคที่ 3 นะคะที่ออนจะมาสอนเพื่อนๆก็คือการกรีดอายไลเนอร์ให้มันตวัดขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ต้องมากถึงขั้นที่จะแบบไปปาร์ตี้ตอนกลางคืน อันนี้ก็อาจจะไปงานแต่งงานไปงานวันเกิดเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ การตวัดอายไลเนอร์นะคะ เราจะเริ่มจากหางตากรีดขึ้นมาก่อน จากนั้นเราก็จะ เบน ทาอายไลเนอร์ให้มันทั่วตาค่ะ แล้วก็มาทาที่ขอบตาล่างด้วยอะค่ะ ลุคสุดท้ายนะคะที่ออนจะมาสอนเพื่อนๆก็คือการกรีดอายไลเนอร์ให้สูงขึ้นไปอะค่ะ ซึ่งลุคนี้จะเหมาะสำหรับไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูโฉบเฉี่ยวและน่ามองมากขึ้นนะคะ ออนก็จะกรีดอายไลเนอร์ให้สูงขึ้น แล้วก็จะขอบอายไลเนอร์ที่อยู่ตรงตาออนเนี่ยค่ะ จะทำให้ขอบมันหนามากขึ้น แล้วก็กรีดให้มันสูงขึ้น ส่วนด้านล่างอะค่ะ ขอบตาล่างออนก็จะกรีดอายไลเนอร์ด้วยเป็นอายไลเนอร์ชนิดเดียวกัน ซึ่งจะทำให้ตาออนดูเข้มแล้วก็น่ามองมากขึ้นค่ะ หมดแล้วค่ะ วันนี้ที่ออนจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ออนหวังว่าเพื่อนๆจะแต่งตาได้แบบออนแล้วก็จะออกมาสวยกันทุกคนเลยนะคะ
วันนี้คงจะได้ความสดชื่นในยามบ่ายแบบครบครันเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่ว่ายามบ่ายเนี่ยจะทำอะไรดี รับรองเลยค่ะ ติดตามรายการบ่ายไม่แก่ของเรา Fresh มีไอเดียดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกวันพุธอย่างแน่นอนบ่าย2โมงนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พุธหน้าเจอกันกับรายการบ่ายไม่แก่2โมงที่นี่นะคะททบ5ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ Fresh แวะเวียนมาที่ย่านเหม่งจ่ายค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นอาหารปักใต้แล้วก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ วันนี้ค่ะ Fresh จะพาคุณผู้ชมนะคะมาสร้างเสน่ห์กันโดยเฉพาะคุณแม่บ้านนะคะ ที่ต้องการจะมัดใจสามีค่ะ
สนับสนุนโดยเซเป้ for one day ข้นเข้ม เต็มคุณค่า น้ำผักผลไม้100%สำหรับ 1 วัน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา หัวมันหลีหม่งตราเจดีคู่ เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟรม จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ในรายการที่จะพาคุณไปสดชื่นแบบ fresh fresh นะคะ ช่วงเวลาบ่ายเวลาเต็มเหนียวเลย <laughs> คงต้องกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นพี่นักกายภาพบำบัดอะค่ะบอกว่าให้เพื่อนไปดูแบบเอาใหม่ ลืมบอก